นี่เห็นไหม หมุด ขาด มันก็เลย แรงบิดมันสูงมาก อันนี้รอยที่เชื่อมเพื่อให้มันติด เพื่อขับขึ้นมันขึ้นไม่ได้มันหมุนฟรีไงแล้วก็ต้องหาทางแต้มลอดใต้ผ่านแต้มเดี๋ยวแต่งหน่อย เนี่ย ดูหมุดเงี้ยหมุดอย่างเงี้ย หมุดย้ำเงี้ย มันจะย้ำติดกับท้องเนี่ยลูกท้องเนี่ยเหลือแค่นี้ที่อยู่ในห้องเกียร์เนี่ย ลูกมันก็มี มันไม่ดังแค่มันปุ๊บไปมันก็ไม่เสียงเครื่องติดปกติไม่มีดังเลยนะ ที่มันดังตอนที่เราเชื่อมเนี่ยเชื่อมขับขึ้นมาที่มันดังเพราะมันเชื่อมแค่ว่าขับได้ไง เชื่อมติดก่อนเนี่ยหลุดหมดเลยเนี่ย แต่ถ้า torque ไม่ขาด นะดีที่ว่า torque นี่ขาดก่อน ถึงตัวนี้ไม่ขาดปั๊บดูนี่ที่ปัญหาที่เจอนี่ไฟวีน ดูนะ เห็นไหมเนี่ย นี่ นะ นี่ ถ้า torque ไม่ถ้าหมุดไม่ขาดก่อน ไอ้นี่ก็ขาดนี่จุดหนึ่ง นี่ฮะจุดนี้ นี่ มีไหมเนี่ย เนี่ยโหแม่งแตก โอ้แรงบิดมันสูงอ่ะเนี่ยชัดเจนเลย นะ นี่จุดหนึ่ง จุดหนึ่ง ไหนวะเอาภาพ นี่ราวนี่ นี่ชัดกระดาษทรายถูชัดเลย นี่จะขาดด้วยกันอยู่แล้วเนี่ย มันจะดังแดกแดก อันเนี้ย อันนี้น่าจะมันน่าจะแตกนานแล้วล่ะเนี่ย โอ้โห แรงบิดมันสูง ขนาด torque ลูกเก่าพังอ่ะ torque ลูกเดิมอันนี้เป็น F150 ลูกใหญ่แล้วนะไม่ใช่ลูกนั้นแล้วนะ รุ่นนะนี่รุ่นใหญ่แล้วนะ torque สปริงยังไม่มีแบบเป็นซิกซี่อันนี้เป็นสปริงดัน โอ้โหเละเพจ แตกเลย แรงบิดมหาศาลเนี่ยเอาดูง่ายๆหมุดกี่ตัวไว้กี่ตัวไว้2 4 6 8 10 12ตัว หมุด12ตัวนะ12ตัวขาดหมดแล้วเอ้า งงเลยอ่ะโอ้โห เชื่อเขาเลย ลองจัดไปจัดโบบุลุ่ม เนี่ยถ้าออกตัวกระชากบ่อยๆก็ปิ้วไม่เหลือแล้วเพราะน้ำหนักเกียร์มันใหญ่แล้วโฟวิวด้วย แรงบิดมันแบบ ติดเครื่องเวลาเกียร์จับทีมันก็จะหน่วง torque นี่อันนี้ก็ยึดกับเพจนี้ก็ยึดกับ flywheel นี่ก็ยึดกับไอ้ข้อเหวี่ยง ก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ แต่น็อตพวกนี้ไม่ขาดนะ เพราะมันจานมันใหญ่ไม่ขาดแต่ไปขาดที่หมุดเอ้า น็อตตัวนี้6ตัว ไม่ขาดแต่หมุด12ตัว ขาดเอ้า น็อตไม่ขาดแต่หมุดขาดงงคิดเป็นไง ถ้ามันไม่ขาดไอ้นี่ก็แตกนี่ก็จะขาดแล้วเนี่ย2จุดเลยเนี่ยที่เห็นร้าวเนี่ยเห็นชัดจ่าๆเลย เฮ้ย 3.2 กับ 3.2 โฟอยู่ อาการเข้าเกียร์ไม่ไปแล้วเกียร์ตอนแรกรู้ว่าปั๊มแตกไม่ใช่ปั๊มแตก โอ้แต่ท้องลูกใหม่ไปแรงบิดมันมหาศาลดูดิ โอ้โหหมุดขาดได้อะยอมอ่ะ อันนี้ต้องพอแต้มตรงหมุดเสร็จปั๊บเราก็ต้องลากนี่แหละจืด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 ต้องไล่นี่ด้วย เพราะว่าไอ้ตัวนี้ก็ตีปุ๊บให้เต็มเบ้าเต็มเบ้าเต็มเบ้าแล้วก็ลากนี่ไงก็ไม่ขาดคราวนี้อันนี้จะขาดแทน เฮ้ยนี่ดูดีกว่าเนี่ย เห็นไหม ตัวนี้แตกแน่ละ เดี๋ยวเอาอากอนยิงตับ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 ไป ไฟวิ่งก็แพงเหลือเกินเนาะ ไฟวิ่งตัวนี้ก็2-3,500มั้งตัวนี้เคยซื้อมา3,500มั้ง ส่วนมากจะเปลี่ยนเพราะไฟมันโชว์ตรงนี้มันโคตรโชว์อันนี้ เคสแตกไม่เคยเจอแตกสักที โหแรงบิดถึงขนาดนี้ อันนี้เชื่อมเมื่อกี้เชื่อมโดน เพราะต้องแย่ลวดเชื่อมเพื่อให้ torque ไอ้หน้าแปลงติดกันเพื่อจะขับขึ้นบนนี้ มันแลบโดนหน่อยเพราะมุมไม่แคบ แต่อันเนี้ย ดีที่ว่าเอาออกมาแต่งนะมันไม่เห็นนะเนี่ยถ้าไม่ออกนี่มาแต่งนะไม่เห็นตัวนี้แตกหรอก โอ้โหสุดยอด อ่ะ ยาวไป ดูแล้ว